นามของข้าคือบุษบา ธิดาแห่งดาหา ผู้คนกล่าวหาว่าข้าหยิ่งทะนง เพียงเพราะข้าปฏิเสธที่จะยอมรับชะตากรรมที่ผู้อื่นขีดเขียน ข้าไม่ต้องการเจ้าชายในตำนานที่ข้าไม่เคยแม้แต่จะเห็นหน้า แต่แล้วพรหมลิขิตก็เล่งตลก ส่งโจรป่ามาพรากตัวข้าไป ชายผู้หยาบกระด้าง ไร้ซึ่งยศศักดิ์ แต่ดวงตาคู่นั้นกลับทำให้หัวใจข้าสั่นไหวอย่างประหลาด ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกัน จนวันที่ผ้าโพกศีรษะถูกปลดเปลื้อง ความจริงจึงปรากฏ โจรป่าในวันนั้น คือเจ้าชายที่ข้าเคยผลักไส อิเหนา ในที่สุด ข้าก็ได้เรียนรู้ว่ารักแท้ไม่ได้เกิดจากยศถาบรรดาศักดิ์ แต่เกิดจากการที่หัวใจได้เลือกเอง และต่อให้ต้องเสี่ยงเทียนอธิษฐานเพื่อค้นหาคำตอบ ข้าก็พร้อมที่จะทำ เพื่อรักที่ข้าขอลิขิตด้วยตัวเอง